ค่ะสำหรับเชื้อจุลินทรีย์นะคะที่ก่อให้เกิดโรคตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของ Clostridium botulinum นะคะตัว Clostridium botulinum เนี่ยถือเป็นแบคทีเรียนะคะก่อโรคชนิดร้ายแรงนะคะสามารถที่จะสร้างนะคะตัวที่เป็น botulinum toxin ที่มีพิษนะคะต่อระบบโดยเฉพาะระบบประสาทนะคะของผู้ที่บริโภคอาหารนั้นเข้าไปเนี่ยได้ แล้วก็มักจะพบนะคะในอาหารที่เป็นอาหารบรรจุภัณฑ์ปิดสนิทหรืออาหารกระป๋องนะคะเพราะว่าจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยสามารถเจริญได้ในสภาวะที่ ไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะคะดังนั้นอาหารกระป๋องเนี่ยก็มักที่จะเจอ และก็ วิธีการในการทำลายสารพิษตัวนี้เนี่ยก็คือใช้ความร้อนระดับพาสเจอไรซ์ก็สามารถจะทำได้ดังนั้นอาหารกระป๋องนะคะหลายๆครั้งเนี่ยเราทานอาหารกระป๋องก็ แกะเปิดแล้วก็บริโภคได้เลยนะคะจริงๆอันนี้เป็นคอนเซปต์ของเขาอยู่แล้วคืออาหารกระป๋องเนี่ยควรที่จะเปิดกระป๋องมาแล้วก็ทานได้ แต่เพื่อความปลอดภัยนะคะบางครั้งเนี่ยเราก็ถ้าสังเกตดูกระป๋องไม่บุบไม่บวมนะคะแล้วก็ไม่มีการฉีกขาดของรอยตะเข็บ แล้วก็ยังอยู่ในช่วง อายุ นะคะการเก็บรักษาก็คือยังไม่หมดอายุนะคะเป็นอาหารที่ยังบริโภคได้เนี่ยก็มั่นใจระดับหนึ่งส่วนอีกระดับหนึ่งที่ไม่มั่นใจนะคะก็เอาไปให้ความร้อนใช้ความร้อนอย่างต่ำระดับพาสเจอไรซ์ก็สามารถที่จะทำลายได้ ตัวต่อมาคือ Clostridium perfringens ตัวนี้ก็เป็นแบคทีเรียในสกุลเดียวเพราะเป็น Clostridium เหมือนกับ Botulinum แต่ มีพิษนะคะแล้วก็ความรุนแรงเนี่ยน้อยกว่า ก็จะพบในกลุ่มพวกเนื้อวัวไก่หมูปลาอาหารแห้งนะคะโดยเฉพาะพวกสมุนไพรและเครื่องเทศแล้วก็จะพบ Clostridium perfringens เนี่ยได้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุลินทรีย์นะคะที่มักจะเป็นปัญหา ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดโรคหรือเกิดอันตรายนะคะจากการได้รับจุลินทรีย์ตัว Clostridium perfringens เข้าไปแล้วก็มักจะพบอยู่บ่อยๆนะคะ ตัวต่อมาคือ Campylobacter ตัวนี้นะคะ Campylobacter เนี่ยก็จะอยู่ในเป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของสัตว์นะคะอย่างเป็นไก่ไก่งวงนะคะเป็นสุกรหมูวัวแกะนะคะก็มีเชื้อจุลินทรีย์นี้เนี่ยอยู่ ถ้าคนเรานะคะหรือผู้บริโภคได้รับเชื้อเพียง 500 เซลล์นะคะก็จะทำให้เกิดอาการท้องร่วงนะคะแล้วก็ทำให้เด็กเล็กหรือผู้สูงอายุที่มีภูมิต้านทานต่ำๆหรือน้อยๆนะคะ เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะดังนั้นเนี่ย เรื่องของการที่เราจะต้อง ดูแลนะคะตัวเราเองเรื่องของการป้องกันนะคะ วิธีการในการบริโภคพฤติกรรมการบริโภคอาหารเนี่ยเราก็จะต้องปรับเพื่อที่จะให้รับมือนะคะหรือหลีกเลี่ยงจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้ไม่ให้เข้ามาสู่ร่างกายเราให้ได้มากที่สุดก็เป็นเรื่องดีนะคะ ตัวแคมไพโลแบคเตอร์นะคะเราก็มักจะพบการปนเปื้อน มาจากผลิตภัณฑ์สัตว์ปีกนะคะที่ปรุงไม่สุกนะคะใช้ความร้อนไม่ถึงนะคะอาหาร อย่าง ไก่ปิ้งไก่ ย่างไก่ดิบที่ไม่สุกเนี่ยเราสามารถที่จะบอกพ่อค้าแม่ค้าแล้วขอเปลี่ยนได้นะคะเพราะว่าถ้าเรา ฝืนบริโภคไปเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอันตรายกับร่างกายเรานะคะหรือ ซื้อมาแล้วทำอะไรไม่ได้นะคะก็ต้องทำใจแล้วก็ทิ้งไปนะคะเพราะว่าถ้าเราทานไปแล้วเกิด มีจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคเนี่ยอยู่ในอาหารเหล่านั้นเนี่ยเราก็จะ ได้รับอันตรายซึ่งก็ไม่คุ้มกันนะคะกับการที่จะต้องรักษาตัวในภายหลัง ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อาหารที่ปรุงไม่สุกนะคะอาจจะไม่ใช่แค่สัตว์ปีกนะคะอาจจะเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นหรือถึงอาหารทะเลที่เป็นดิบๆเนี่ยที่บอกว่าทานดิบนะคะแล้วก็จะได้สารอาหารได้ประโยชน์อะไรอย่างนี้เนี่ยบางทีเราก็ต้องเลือกกันนะคะว่าเราจะเอาคุณค่าสารอาหาร หรือว่าเราจะต้องและเราต้องเสี่ยงหรือว่าเราจะเอาความปลอดภัยนะคะแล้วก็มี ประโยชน์เหมือนกันนะคะถ้าประโยชน์น้อยหน่อยเราก็ไปเน้นทานอาหารอย่างอื่นที่มีประโยชน์ แตกต่างกันไปมีความหลากหลายนะคะก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงต่อการได้รับ อันตรายจากจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะคะ มาที่โคลิฟอร์มเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มจุลินทรีย์นะคะที่ ใช้เป็น จุลินทรีย์บ่งชี้นะคะถึงความไม่ถูกสุขลักษณะในกระบวนการแปรรูปอาหารนะคะเพราะว่า เรื่องของสิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเมื่อมีการปนเปื้อนนะคะก็จะต้องทำการ ระบุแล้วก็ตรวจสอบนะคะเพราะว่าสิ่งปฏิกูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่เหมาะต่อการที่จะนำเข้าสู่ร่างกายอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นผลเสียต่อสุขภาพนะคะแล้วก็ถ้ายิ่งมีจำนวนปริมาณที่มากเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิด อันตรายหรือเสี่ยงต่อการที่จะเกิดโรคต่างๆได้ง่ายนะคะดังนั้นเขาก็เลยมักใช้โคลิฟอร์มนะคะเป็น ดัชนีเวลาเราตรวจสอบอาหารอย่างสมมติเราผลิตอาหารขึ้นมา1ชนิดนะคะเราก็จะต้องถ้าเป็นผลิตภัณฑ์โยเกิร์ต ก็จะต้องมีการตรวจนับจำนวนแบคทีเรียนะคะโดยกลุ่มโคลิฟอร์มเนี่ยว่าอยู่ใน ปริมาณตามที่กฎหมายระบุเอาไว้ให้มีได้หรือไม่นะคะหรือไม่ให้มีอย่างไรนะก็ต้องให้อยู่ตามนั้นเพื่อที่จะให้มั่นใจคุณภาพนะคะแล้วก็มั่นใจถึงกระบวนการในการแปรรูปโยเกิร์ตนั้นๆเนี่ยว่าถูกสุขลักษณะสามารถทานได้นะคะไม่ใช่ว่ามีการปนเปื้อนของโคลิฟอร์มนะคะเกิดขึ้นอันนี้ก็ไม่สมควรนะคะเพราะว่าเชื้อโคลิฟอร์มเนี่ยอย่างเช่น Citrobacter นะคะ Enterobacter Escherichia นะคะหรือว่าเป็น Klebsiella เนี่ยตัวพวกนี้เนี่ย มักจะปนอยู่ในลำไส้นะคะของสัตว์เลือดอุ่นแล้วก็จะออกมาเนี่ย ภายนอกจากสัตว์พวกนี้ได้ด้วยการขับถ่ายนะคะก็จะเป็นในกลุ่มของที่ปนเปื้อนมากับอุจจาระ นะคะรวมถึงสิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์เราด้วยนะคะ ก็โคลิฟอร์มพวกนี้ถ้ามาปนเปื้อนในอาหารก็แสดงว่าระบบการจัดการทาง สุขลักษณะเนี่ยไม่ดีนะคะมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ที่ติดมากับอุจจาระมาในอาหารเนี่ยอันนี้ก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง ส่วนมากนะคะตัวที่เป็นกลุ่มเนี่ยก็จะไม่มีอันตรายแต่บางสายพันธุ์นะคะก่อให้เกิดอันตรายรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้นะคะถึงชีวิตได้เลยนะคะอย่างเช่นพวก E. coli นะคะO157H7 เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เป็นจุลินทรีย์ที่เคยเป็น outbreak ทั่วโลกมาแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นผลมาจากจุลินทรีย์นะคะที่ ก่อให้เกิดโรคนะคะแล้วก็เป็นตัวที่เราต้อง ทำการมอนิเตอร์นะคะคอยดูแลใน ทุกๆผลิตภัณฑ์อาหารรวมไปถึงน้ำดื่มด้วยนะคะเพราะว่าน้ำดื่มเนี่ยก็เป็น ผลิตภัณฑ์ที่มาจากแหล่งน้ำนะคะแล้วก็แหล่งน้ำเนี่ยเกิดการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ได้ง่ายเหมือนแหล่งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแหล่งทางอากาศนะคะหรือว่าทางดินนะคะพวกนี้เนี่ยก็เกิดการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ได้ง่ายแล้วก็มีจำนวนจุลินทรีย์หลากหลายชนิดในปริมาณที่มากๆนะคะเป็นผลให้ร่างกายเราได้รับอันตรายจากจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคได้ค่ะ